แจ้งข่าวดีคนละครึ่ง plus หนึ่งจุดห้า อนุมัติแล้วร้านค้ารับสูงสุด สองพัน บาท จะลงทะเบียนแบบไหนต้องทำอะไรบ้าง ดูคลิปนี้สรุปให้ฟังค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการ Upskill Reskill โครงการพัฒนาความรู้ทักษะ เรียนรู้ทักษะใหม่สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยเมื่อวานนี้นะคะ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครม.มีมติเห็นชอบโครงการพัฒนาความรู้ทักษะ หรือเรียนรู้ทักษะใหม่สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus โดยโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการต่อยอดของโครงการคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งเพื่อเป็นการกระตุ้นและก็จูงใจให้ร้านค้านะคะได้พัฒนาธุรกิจของตัวเอง ผ่านการเรียนรู้ที่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเงินและก็ด้านดิจิทัลนะคะ โดยการจัดสรรงบประมาณให้ไม่เกิน แปดร้อย ล้านบาทสำหรับกลุ่มเป้าหมายร้านค้าไม่เกิน สี่แสน ราย ซึ่งสามารถสรุปรายละเอียดของโครงการได้ดังนี้นะ เวลาการพัฒนาทักษะนะคะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก็คือวันนี้ไปจนถึง สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเป้าหมายเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus จำนวน สี่แสน ราย คุณสมบัติของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้ จะต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ก่อนวันที่เริ่มโครงการก็คือเข้าร่วมมาตั้งแต่ก่อนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ได้ตกลงความยินยอมตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ตกลงเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของโครงการก่อนดำเนินการพัฒนาทักษะ เข้าร่วมการพัฒนาทักษะโดยใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนในกรณีเป็นบุคคลธรรมดา หรือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีในกรณีที่เป็นนิติบุคคล ซึ่งจะต้องตรงกับการลงทะเบียนร้านค้าคนละครึ่ง plus ต้องไม่เป็นผู้ประกอบการด้านขนส่งมวลชนสาธารณะในโครงการคนละครึ่ง plus ต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือเรียกเงินคืน ในโครงการของรัฐอย่างเช่นโครงการคนละครึ่งเฟสหนึ่งถึงเฟสห้า และโครงการคนละครึ่ง plus ด้วย หากตรวจพบในภายหลังก็จะถูกการตัดสิทธิ์ทันที โดยวิธีการดำเนินการร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง plus สามารถเลือกเข้าร่วมโครงการทักษะระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนจนถึง สิบเก้า ธันวาคม อย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าหลายอย่างก็ได้ดังนี้ หนึ่ง นะคะ เข้าร่วมเป็นร้านค้าในแพลตฟอร์ม Delivery สอง เข้าร่วมและผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ของธนาคารออมสิน ในส่วนนี้นะคะจะเหมาะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าที่ต้องการพัฒนาทักษะอบรมออนไลน์ ซึ่งสามารถทำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสามารถสมัครและเรียนหลักสูตรพัฒนาความรู้ทางการเงิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ในช่วงระหว่าง สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า ธันวาคม โดยผู้ประกอบการร้านค้าต้องเข้าเรียนด้วยตัวเองตลอดระยะเวลาหลักสูตร ผู้ประกอบการร้านค้าจะต้องมีการทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน ช่องทางที่ สาม เข้าร่วมและผ่านเกณฑ์การอบรมออนไลน์ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กระทรวงพาณิชย์ สามารถเข้าร่วมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยสมัครและเรียนรู้หลักสูตร ดี บี ดี Academy เว็บไซต์ ดี บี ดี Academy ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด โดยผู้ประกอบการร้านค้าต้องเข้าเรียนด้วยตนเองตลอดหลักสูตร การทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนตามเงื่อนไข ร้านค้าที่ผ่านหลักเกณฑ์ และเงื่อนไขการพัฒนาทักษะจำนวนไม่เกิน สี่แสน ร้านค้า จะได้รับสิทธิ์เงินสนับสนุนจากภาครัฐร้อยละยี่สิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่เกิดจากโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยจะนับเฉพาะในส่วนที่ภาครัฐสนับสนุน จะนับยอดขายตั้งแต่วันแรกที่ร้านค้าได้ดำเนินการพัฒนาทักษะสำเร็จไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทต่อราย กระทรวงการคลังจะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ผ่านข้อความบนแอปพลิเคชันถุงเงิน และ เอส เอ็ม เอส นะคะ มีการโอนเงินสนับสนุนให้กับร้านค้า ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ที่ผูกกับแอปพลิเคชันถุงเงินในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ทั้งนี้นะคะ ผู้ประกอบการร้านค้าสามารถศึกษาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ และลิงก์ไปยังหน้าโครงการอบรมออนไลน์ คำแนะนำและรายละเอียดของโครงการอื่นๆได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม และยังมีช่องทางสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งรายละเอียดใส่ไว้ในคอมเมนต์นี้ ใครอยากเข้าร่วมโครงการแต่ยังไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ ถือเป็นโอกาสดีๆที่ร้านค้านะคะ เข้าร่วมอบรมผ่านเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามีโอกาสได้รับเงินเพิ่มด้วยมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ